เขาไปมีมือที่สาม แต่เวลานี้ทำไมเขาถึงต้องอยากกลับมาหาคุณอีก คนคนนี้เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงต้องอยากกลับมาหาคุณ จากการที่เขาไปมีมือที่สามแล้ว แต่เขาอยากกลับหาคุณ คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ทำไมเขาถึงต้องอยากกลับเข้ามาคุณอีก5 ใบนะ เกิดอะไรกับคนคนนี้ เขาถึงต้องอยากกลับเข้ามาคุณ จากการที่เขาไปมีมือที่สามแล้ว เขาคิดมาก เขาอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้จากการที่เขาไปมีมือที่สาม เขามีความอึดอัดมาก ไม่มีความ สบาย ไม่มีความโอเคเลย คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ที่ผ่านมา คุณกับเขามีการทะเลาะกันใช่ไหม คุณสองคนมีการทะเลาะกัน The Tower ทำให้เขา ออกจากคุณไปมีมือที่สาม คนคนนี้ The Tower จากนั้นมา เขาก็ไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขานึกถึงความดีของคุณตลอดเวลา จากการที่เขาไปมีมือที่สาม เขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาต้องคิดหนักมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีภาระทุกสิ่งทุกอย่างจากการที่เขาไปอยู่กับมือที่สาม ทำให้เขา ไม่โอเค ทำให้เขาหนักอกหนักใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เหมือนอยู่กับคุณ ทำให้เขามีความสุข มีความสบาย แต่เขาอยู่กับมือที่สาม ทำให้เขาลำบาก ทำให้เขาหนักอกหนักใจทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้ เขามองการไกลคิดถึงคุณ คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ เพราะคุณเป็นคนที่ดีมากๆ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขา เป็นคนที่ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน คนคนนี้เขานึกถึงความดีของคุณ เขาอึดอัดมากจากการเขาอยู่กับคนคน มือที่สาม เขาไม่เคยโอเคเลย คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาเป็นคนทางไกลนะ คนคนนี้ Emperor เขาอยากอยู่กับตัวเอง บางครั้งเขามีการเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่าง กับการที่เขาอยู่กับมือที่สาม เขาไม่โอเคเลย คนคนนี้ เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกเสียใจ ยิ่งเขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้ เขาคิดถึงความดีของคุณคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินการทองของคุณ เขาอยากจะมาหาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆคนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ที่เขาทำผิดไป เขาอยากจะมาขอโทษคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากจะกลับมาคุณนะคนคนนี้